นี้จะเป็นตัวอย่าง prompt นะครับ ตัวอย่าง prompt อ่าอย่างตามรูปนี้อ่าเราจะเห็นว่าอ่า prompt มันอาจจะยาวนิดนึงแล้วคราวนี้แต่ละส่วนจะถูกอ่าขีดสีไว้ อ่าอย่างแรกเลยคือ you are in อันนี้จะเป็น prompt นี้จะเป็นเกี่ยวกับการให้เขาเขียนบทความที่จะแชร์ในกลุ่มแชทเกี่ยวกับเรื่องของอ่า ไลฟ์สไตล์ที่เป็น healthy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อันดับแรกเลยคือเราต้องเขียน persona ให้เขาว่าเขาเป็นใคร เราอยากจะเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องของ healthy อะไรเงี้ยเพราะงั้นบทบาทเขาก็ควรจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบ healthy แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบ healthy มาอย่างเงี้ยครับ จากนั้นเราก็กำหนด context ให้เขาหลังจากที่เขาเป็น context เขาเขาเป็นคน healthy แล้วเขาเป็นยังไงต่อ คือพอเขาเป็นคน healthy ปุ๊บเขาเลยเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงมีจิตใจ ผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อยากจะแชร์อะไรอย่างนี้ อยากจะแชร์ให้เพื่อนให้เกิดให้คนอื่นได้มามีไลฟ์สไตล์เหมือนเขา จากนั้นเราก็ สั่งสีแดงตัวนี้ครับก็คือสั่งว่าหน้าที่เขาว่าเขาต้องทำอะไร อย่างนั้นคือเขาหน้าที่คือให้เขียน ให้เขียนเขียนอะไรครับในเขียนอะไรก็จะเป็น format เขียน article เขียน thesis เขียน message เขียนอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็น format ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นบริบทอีกรอบนึง อ่ะ ก็ให้ให้คำสั่งตัวนี้มัน มันชัดเจนแล้วก็มัน เจาะจงมากขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็สามารถให้ตัวอย่างเขาดูดูก็ได้ว่าในบทความที่จะเขียนมันต้องเป็นยังไงบ้าง ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเขาต้องเขียนมาในแบบไหนเขาต้องเขียนมาเป็นแบบแนวเป็นเป็นหัวข้อหัวข้อหรือเขียนเป็นภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วต้องในในเนื้อหาต้องมีเนื้อหาด้านไหนบ้างอะไรอย่างนี้ อ่าสุดท้ายก็เราสามารถกำหนด อ่าโทนการ การพูดของเขาได้นะครับ ก็คืออยากจะได้เป็นภาษาแบบให้กำลังใจ อ่าหรืออยากจะให้เป็นแบบภาษาเชิงวิชาการ หรืออาจจะเป็นภาษาง่ายๆสำหรับอ่าสำหรับเด็กอะไรเงี้ยครับ เด็กสามารถอ่านได้ง่ายๆอะไรอย่างนี้ ก็เราก็สามารถกำหนดได้ก็คือ อ่าตัวหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ การเขียน prompt